เอามาเห่าเลย <laughs> มาเห่าเลย <laughs> อะไร เออเพื่อนบ้านกันแท้ๆอะไรแล้วเสียงดัง เรากำลังรดน้ำต้นไม้ ไว้ <laughs> สดชื่นนะคะ เวลาขณะนี้ หกโมงครึ่งแล้วพระอาทิตย์ขึ้นไปบนกลางจะฟ้าแล้ว ลำดวน ยินดีต้อนรับนะจ๊ะคนสวย